จากสถิติของการเกิดของเด็กไทยนะฮะที่ผ่านมานี้ปีสักหนึ่งล้านสักห้าปีที่แล้วเนี่ยจากล้านกว่าเหลือประมาณหกแสนกว่าสองปีที่แล้วเหลือห้าแสนกว่าฉะนั้นแนวโน้มเด็กที่คลอดลดลงแต่ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเด็กที่คลอดก่อนกำหนดไม่ได้ลดลงแล้วก็มีแนวโน้มที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนตัวประสบการณ์ของตัวเองนะฮะก็เคยเจอนะฮะเป็นหลานเองนะฮะเป็นหลานของผมเองนะครับเกิดมาคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักไม่ถึงพันนะฮะต้องอยู่ในตู้อบนานพอสมควรแต่พออายุสิบกว่าปีปรากฏว่าน้องเขา เริ่มเป็นเบาหวานซึ่งนี่คือเป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งที่ต่อเนื่องมาจากการคลอดกำหนดเพราะคลอดก่อนกำหนดทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงหรืออวัยวะภายในนี้ไม่ไม่สมบูรณ์ก็ส่งผล แล้วถ้าปัญหาในเชิงของเศรษฐกิจเองฮะก็จะพบว่าเคสหนึ่งประมาณ ตีซะว่าประมาณแสนสี่แสนห้านะฮะฉะนั้น ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหานี้หนึ่งคุณภาพชีวิตเด็กที่เกิดขึ้นมาน้อยอยู่แล้วก็จะไม่ดีสองก็คือค่าใช้จ่ายในเรื่องของด้านสุขภาพก็จะมากขึ้นด้วยครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหา preterm ผมว่าทำไงที่ให้ หญิงตั้งครรภ์มามาฝากท้องนะฮะเพื่อที่จะมีการ ตรวจครรภ์นะฮะหรือวัดปากมดลูกมียานะฮะที่จะสนับสนุนให้แก่คนไข้ที่มีปัญหาที่เสี่ยงต่อการที่จะเกิด preterm ได้ นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่ผมคิดว่าเป็นกลไกสำคัญนะครับก็คือกลไกเริ่มจากระดับเขตนะอย่างที่บอกแล้วครับว่าเรามีคณะกรรมการแม่และเด็กระดับเขตนะที่คอยดูแลเรื่องนี้นะครับแล้วก็กำกับติดตามผ่านจังหวัดซึ่งในจังหวัดเองก็จะมีฝ่ายส่งเสริมสุขภาพที่ดูแลโดยท่าน รองนายแพทย์สาธารณสุขฝ่ายสาธารณสุขนะฮะดูแลแล้วก็จะมี Key Person หรือบุคคลที่สำคัญก็คือ ซี พี เอ็ม นะฮะในการที่ดูแลเรื่องนี้ก็ดูแลเป็นเป็นชั้นๆกันไป นอกจากนี้เราก็จะมีการกำกับติดตามและเยี่ยมเสริมพลังตอนตรวจราชการหรือไปเยี่ยมเสริมพลังในในช่วงที่เวลาที่เหมาะสมนะฮะเพื่อให้กำลังใจน้องๆในการทำงานในพื้นที่ ซึ่งที่ผ่านมานี้ก็จะพบว่า เด็ก preterm ของเรานี้ลดลงจากประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจำไม่ผิดเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถลดค่าใช้จ่ายของ preterm ได้ถึง ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท แล้วที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำครั้งนี้ มันมันมันเป็นความความต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหานะก็คือก่อนที่จะทำโครงการนี้จะพบว่ามีเด็กคลอดก่อนกำหนดเยอะและส่งถึงปัญหาว่าไม่มีเตียงในการที่รองรับเด็กจะ refer เด็กคลอดก่อนกำหนดไปที่ไหนก็ลำบากแต่หลังจากมีโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ เด็ก preterm น้อยลงทำให้เตียงก็คือคือก็เพียงพอสร้างความ สบายใจความปลอดภัยให้กับเด็ก ในในที่เราเกิดขึ้นมารวมทั้งสถานบริการที่ที่เตียงไม่พอและทำให้ดีขึ้นครับ
ทางโรงพยาบาลเสนาเราดำเนินการค้นหาหญิงตั้งครรภ์เชิงรุกในชุมชน ก็คือวัดความยาวของปากมดลูกโดยอุลตราซาวด์ทุกรายนะคะ แล้วก็ประเมินความเสี่ยง ถ้าหากว่าหญิงตั้งครรภ์มีความเสี่ยงต่อการเกิดคลอดก่อนกำหนด ก็จะให้ยาฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนทุกราย เน้นในเรื่องการให้ความรู้ในการดูแลตนเอง โดยใช้ Key Message แปดบวกสี่ แปดเลี่ยง สี่เร่งนะคะ ก็จากผลการดำเนินงานในรอบปี หกสาม หกสี่ ที่เริ่มดำเนินการมานะคะ พบว่าอัตราการคลอดก่อนกำหนดของหญิงตั้งครรภ์ลดลงจาก เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหลือ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้เด็กที่คลอดก่อนกำหนดก็พบว่าเป็น late preterm เพิ่มขึ้น โดย Early preterm ลดลง ซึ่งถ้ากลุ่มใน late preterm เนี่ยจะส่งผลในด้านเด็กก็มีอัตราการใช้เตียง เอ็น ไอ ซี ยู ลดลง นอนโรงพยาบาลลดลง ลดปัญหาการ refer การ ขาดแคลนเตียงของเด็กทารกแรกเกิด ถือเป็นโอกาสดีที่อำเภอเสนาได้เป็นพื้นที่นำร่องในการดำเนินงานโครงการ Health Literacy Preterm ก็จะทำให้คนในพื้นที่ มีทักษะในการดูแลตนเองมากขึ้น แล้วก็ลดการเกิด Preterm คุณภาพชีวิตของเด็กซึ่งเป็นเยาวชนของชาติก็จะดีขึ้นค่ะ
ในช่วงแรกเราทดลองทำก่อนโดยการที่ว่าไม่ได้ทำครบทั้งโปรแกรมของมัน เราทดลองใน วี หนึ่ง ถึง วี สอง ก่อนนะคะ ในเรื่องของ การการเข้าถึงการเข้าใจอันนี้นะคะ ก็เราก็ลงมือปฏิบัติ วี หนึ่ง ถึง วี สอง เนี่ยดูรู้สึกมันไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหานะคะ เราสามารถสร้างแรงโน้มน้าวคนไข้ให้เข้าสู่ในเรื่องของการป้องกันการคลอดก่อนกำหนดได้ แล้วก็การสืบค้นเนี่ย ก็สามารถทำได้โดยโดยสรุปแล้วในกลุ่มนั้นไม่ค่อยมีปัญหานะคะ วี หนึ่ง ถึง วี สอง นี่ มันค่อนข้างที่เอามาปฏิบัติแล้วเป็นรูปธรรมได้ได้ง่าย ในเรื่อง วี หนึ่ง วี สอง เราก็ต้องมี keyword ของเรา เช่นว่าเราตั้งมาว่าสืบเล่าเลือกสรุปจำ ก็คือให้อยู่ใน วี หนึ่ง หมายว่าสืบก็คือสืบค้นในการเข้าเข้าเข้าเว็บนะคะ สืบค้น แล้วหลังจากเขาสืบค้นมาได้แล้วเขาก็มาเล่าให้เราฟังนะคะว่าเขาได้อะไรจากตรงนั้นนะคะ แล้วเลือกหมายถึงว่าเราต้องมาช่วยกันเลือกว่าเว็บที่เขาเข้าไปศึกษาเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถืออยู่ ระดับไหนมีความน่าเชื่อถือไหมเพื่อเราจะได้เขาจะได้ไม่ไม่เชื่อหรือไปไปดูข้อมูลที่ผิดอาจจะไปปฏิบัติตัวผิดได้แล้วก็มาช่วยกันทบทวนว่าลักษณะเว็บที่น่าเชื่อถือเนี่ยจะมีอะไรที่บ่งบอกได้บ้างเมื่อเข้าไปสู่กระบวนการ วี สาม มันจะเริ่มในเรื่องของการไต่ถามถ้าคนไข้เนี่ยเพื่อสร้างทักษะการไต่ถามคำถามหรือปัญหาเราก็จะให้เขาทบทวนว่าที่เราคุยกันมาแล้วเนี่ยเขามีปัญหาอะไรอยากจะถามเราไหมให้เขาถามเรามาหลังจากนั้นเราก็ จะให้คุณแม่ดูว่า ตั้งคำถามมาแล้วแล้วคุณแม่มาดูซิว่าปัจจัยอะไรบ้างที่คุณแม่สืบค้นในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะหรือมีใบแผ่นพับของเราแล้วเนี่ยนะคะอย่างเช่นแผ่นพับก็เป็นอันนึงที่เราให้เขาดูในเรื่องของปัจจัยที่จะที่จะมีปัญหากับข้อก่อนกำหนดหรือในสมุด ในสมุดสีชมพูก็จะมีให้สืบค้นก็ให้คุณแม่เปรียบเทียบว่าปัจจัยเหล่านี้หรือหรือข้อมูลอะไรบ้างที่มีผลต่อคลอดก่อนกำหนดให้คุณแม่ระบุปัญหาที่คุณแม่เกี่ยวข้องเลือกมามาทำกิจกรรมต่อในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่มันส่งผลกระทบกับเขาจริงๆต้องบอกนิดนึงว่าในการระบุปัญหาหรือการแก้ไขบางทีเราอาจจะมีไกด์ไลน์ให้เขาเล็กๆก็ได้แล้วหลังจากนั้นพอคุณแม่เข้าใจคุณแม่ก็จะ รู้ว่า ปัจตัวเนี้ยนะคะมันจะแก้ไขอย่างไรได้นะคะนอกจากเรายกตัวอย่างให้เขาสักนิดนึงก็ได้ถ้าถ้าในกลุ่มหรือขณะทำคุณแม่ไม่สามารถแบบแก้ไขไม่ได้แต่บางคนก็ดีนะคะก็สามารถเลือกวิธีได้เลย
ค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าการเข้าโครงการมันทำให้เราได้เรียนรู้ และป้องกันการคลอดก่อนกำหนด แล้วโครงการนี้มันมันดีตรงที่ว่า เราอยากรู้อะไรแล้วเราสามารถเข้าไปค้นได้ แต่ สิ่งที่เราค้นเราก็ต้องไปดูแหล่งที่มาว่าน่าเชื่อถือได้หรือว่าไม่ได้ยังไงอะค่ะท้องแรก มันมันก็นานแล้วเนาะ <laughs> ทีนี้ มันจะไม่ค่อยได้ค้น เพราะว่า เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีด้วย ท้องสองก็ พอเราเข้าโครงการมันทำให้เรา เรียนรู้ค้นหา แล้วก็แหล่งที่มา ได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ